ที่ชวนคุณผู้ชมไปดูไอเดียของนักเรียนอาชีวะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะร่วมกันสืบสานเมนูวุ้นตาลน้ำกะทิ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น The Lost Taste ถ้าพร้อมแล้วไปลิ้มลองให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเมนูดับร้อนเพิ่มความสดชื่นด้วยวุ้นตาลน้ำกะทิขึ้นแท่น1จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น The Lost Taste ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะฝีมือการรังสรรค์เมนูโดยครู นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำโดยนายอภิชาติโคเวียงเป็นครูชำนาญการแผนกวิชาอาหารและโภชนาการมาเป็นวิทยากรสาธิตการทำวุ้นตาลน้ำกะทิให้แก่นักเรียนชั้นปวช 2 แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ คุณอภิชาติให้ข้อมูลนะคะว่าวุ้นตาลน้ำกะทิเนี่ยเป็นขนมหวานจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีมีส่วนผสมหลักในการทำวุ้นก็คือปูนขาวปูนกินหมากนั่นเองนะคะกับลูกตาลตะโนดค่ะคุณผู้ชมวิธีการทำนะคะก็จะนำเอาตาลตะโนดมาปอกเอาเปลือกสีดำออกแล้วก็ยีผสมน้ำจนเนื้อตาลหลุดออกจากใยตาลกรองด้วยผ้าขาวบางก็จะได้เนื้อตาลข้นๆสีเหลืองจากนั้นก็นำมาผสมกับน้ำปูนใสทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวประมาณสัก 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงซึ่งวิธีการแบบนี้เป็นการทำแบบภูมิปัญญาโบราณดั้งเดิมนะคะโดยไม่มีการใส่ผงวุ้นลงไปผสมเด็ดขาดค่ะส่วนที่เห็นออกมาเป็นวุ้นเนี่ยเพราะว่าเกิดจากน้ำปูนใสไปทำปฏิกิริยากับน้ำลูกตาลนั่นเองค่ะส่วนน้ำกะทิที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวเกลือใส่ใบเตยเพิ่มความหอมแล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆรอให้น้ำตาลละลายหมดเป็นอันใช้ได้วิธีการรับประทานนะคะก็จะใช้ช้อนตักวุ้นลูกตาลใส่ถ้วยแล้วก็ราดตามด้วยน้ำกะทิก็จะได้ออกมาเป็นวุ้นตาลน้ำกะทิ เมื่อชิมก็จะได้รสสัมผัสเป็นวุ้นเนื้ออ่อนเด้งดึงเด้งดึงหอมกลิ่นลูกตาลสุกๆติดขมนิดๆพอเจอกับน้ำกะทิสดหวานมันเข้ม จึงอร่อยสดชื่นมากๆเลยนะคะจะรับประทานแบบใส่น้ำแข็งหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะหลายคนได้ชิมต่างก็ชื่นชอบนะคะแล้วก็กดไลค์ให้แบบรัวๆส่วนใครอยากลิ้มลองถ้ามีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีก็สามารถไปหารับประทานได้ที่ร้านขนมไทยในตัวจังหวัดนะคะตลาดวารินอำเภอวารินชำราบแล้วก็ตลาดโต้รุ่งอุบลแยกเทศบาลเดิมนั่นเองค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีและนี่ก็คือ1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีวุ้นตาลน้ำกะทิค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ